สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งปืนนะครับ รอบนี้ส่งช้าหน่อย มัวแต่ลองไกลลองอะไรด้วย หลายเรื่องเพื่อจะให้ได้ไกลอย่างที่ผมอยากได้ อืม อันนี้ก็ นี่ครับ ท้ายนี้ก็จะเป็นโลโก้ มีโลโก้ ซี เอช เหมือนเดิม รองท้ายด้วยตีนเป็ดนะครับ รองการกระแทกไม่ให้ไม้มันเย็นนะครับ แล้วก็มีหูกวิน มีกระโจมไกมีเนียม มีฝาปิด safe แต่ตัวนี้ safe จะเป็น safe หมุดเล็กลงมานะ ประมาณสองหุ่นนะ เล็กนิดเดียว เพราะถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวมันจะลามลงข้างล่าง ฝาปิด safe ก็จะมี ซี เอช นะครับ ซี เอช สองพันยี่สิบ รางยาว สเปคในรางยาวเมตรสิบนะครับ รางยาวเมตรสิบ ยิงได้ทั้งลูกสี่มิล ห้ามิล ชักเจ็ดสิบ ปีกนี่เป็นปีก roller คู่นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำพักใหญ่ละ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นสายพลังปีกซูเปอร์กันซะเยอะ แล้วก็นี่ครับ ระบบไก อ่ะเนี่ยสี่มิลก็ได้เนี่ย นี่สี่มิลนะฮะ safe ออกแล้วเรียบร้อย นิ่ม อันนี้ห้ามิล ออกแล้วนะครับ ใส่ลูกมันก็จะนิ่มหน่อยครับ พอนี้มีสปริงนะครับ ไม่ใช่ไม่มีสปริง นี่ นี่ฮะ โอ้ลูกมันไม่ตรง นี่อย่างนี้ ลูกเนี่ยมันถ้าเข้าบิดนี่มันไม่ตรงเหลี่ยมมันฮะ ต้องเข้าตรง ถ้าเข้าตรงเข้าง่าย
ไปดูเรื่องราวการจับกุมนะคะขบวนการค้ายาบ้าค่ะที่ครั้งนี้เนี่ยมีการขยายผลนะคะแล้วก็สามารถจับกุมได้อีกหนึ่งคนคนนี้เนี่ยที่น่าตกใจเพราะว่าในอดีตเป็นถึงรองประธานชุมชนก็คือมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งละค่ะขับรถรับจ้างนะคะแต่ว่าเขาอ้างว่าโควิดมาก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจก็ไม่ดีนักท่องเที่ยวก็ไม่มาเที่ยว
นี่ นี่ครับแล้วก็ ง่ายฮะนิ้วเขี่ยๆเข้าแล้วเบาๆ เข้าง่ายแล้วก็ คือแยกส่วนแบบนี้นะครับไกที่ผม พยายามว่าคิดว่าดีที่ทำให้ให้ให้ใช้กันเนี่ย คืออย่างนี้ฮะ อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ลูกนะอันนี้ใส่ลูกแล้ว นี่ออก ถ้าเรา safe ไว้ก่อน
เงินไม่พอใช้เลยนะคะลำบากมากๆเลยก็เลยต้องเดินเข้ามาสู่เส้นทางของยาเสพติด
ถ้าเป็นไกบางประเภทบางนั่นก็ก็จะใส่ลูกไม่ได้เพราะ safe ไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
หรือใส่หรือจะ safe ไม่ได้ แต่นี่ safe ได้
นำโดยนะคะทีมตำรวจแล้วก็ตชดทหารอาสานะคะก็เข้าไปจับกุมค่ะโดยผบชุดเฉพาะกิจตชดสี่สิบสี่สืบทราบมาว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดจากหมู่บ้านติดชายแดนไทยมาเลเซียค่ะแล้วก็เอาเข้ามาขายอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานะคะก็เลยมีการสั่งการให้ชุดปฏิบัติการข่าวลับประสานกับเจ้าหน้าที่นะคะทั้งตชดทหารอาสาเข้าไปจับกุมค่ะ
ใส่ลูกปุ๊บ เหนียวไม่ออกยิงไม่ออกนะครับ กด safe ออก หรือว่า ใส่ ใส่ลูกปุ๊บ safe ไว้ เหนียวไม่ออก กด safe ยิงออก หรือจะเซฟไว้ แล้วใส่ลูก ก็ยิงไม่ออก ต้องปลด safe ถึงจะยิงออกเพราะ
คนนี้มีชื่อว่านายอิมิเระซีตินะคะอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวตำบล
safe มันจะทำงาน ได้ตลอดเวลา เพราะช่วงไกกับ กับตัว
เบตงเนี่ยแหละค่ะก็อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าทับสิบนะคะถนนกาแป้งฮูลูอำเภอเบตงจังหวัดยะลาในอดีตเขาเคยเป็นถึงรองประธานชุมชนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเลยนะคะแต่ว่ตอนนี้เนี่ยเดินทาง
ล็อกข้างบนมันทำงานแยกส่วนกันคนละส่วนกัน ไม่เหมือนกัน <coughs> ของน้าก็จะมีลูกเนี่ยฮะที่น้าสั่งไว้ ลูกหนึ่งโหล ธรรมดาปืนผมจะให้ไปเยอะอยู่แล้ว
พร้อมด้วยของกลางเป็น
ลูกผมจะให้ไปหกลูกอยู่แล้ว แล้วน้าก็สั่งเพิ่มอีกหกลูก
มือถือที่ใช้
แต่ในหกลูกนี่น้าเขาบอกว่าทำแบบไม่มีเงี้ยงไปด้วย
แห่งหนึ่งในเขต
ขอไม่มีเงี้ยงมาปนไปสองลูก ก็จะไม่มีเงี้ยงไปสองลูกนะครับ
เจ้าหน้าที่จับ
เป็นลูกสี่มิลไม่มีเงี้ยงยาวกว่าลูกห้ามิลนะครับ เพราะห้ามิลน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้ว
กรัมได้ที่ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในเทศบาลเมืองเบตงนะคะ
นี่ครับ อันนี้ไม่มีเงี้ยงไปสอง กลายเป็นหนึ่งโหล
ว่าไปเอายาไอซ์มาจาก
แล้วก็
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการโทรศัพท์
ยางสิบห้ามิลสองเส้นสองชุดนะครับ
ส่งตรงนี้
ไอ้ที่มีรอยนี่ดำๆนี่ผมเอาไฟลนมันครับ
จ้างไม่ประจำทางสีเหลืองนะคะ
มันเป็นขุยๆ ลนไปอันนี้อันที่ลนนี่คือ
จอดเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถ
ยาวยี่สิบสี่เซนนะครับ ส่วนอันไม่ได้ลนนี่
จาก
อันนี้ยาวยี่สิบหกเซนนะครับ
มาเลเซียทำแบบนี้มาประมาณ
แรกๆนะก็ยิงยี่สิบหกก่อนก็ได้
แล้วก็นำมาส่งให้กับลูกค้าในเขต
แล้วเดี๋ยว หรือถ้าขึ้นไหวก็แล้วแต่สถานการณ์จะใช้ไหน
เขาเนี่ยได้รับค่าจ้างนะคะในการขน
ก็บอก ม้วนสายอุดรอยน้ำ
หนึ่งพัน
สายร้อยเข้าไปในนี้แล้วก็มัดพันๆไปนะครับ
เพราะว่าโควิดสิบเก้า
ก็
ปิดด่าน
ธรรมดาเขาให้อันเดียวกันผมนี่ให้สองอันเผื่อไว้ไปยิงแล้ว
ลดลงนะคะ
ไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวเงี้ยมันอยู่ห่างกันเงี้ยช่วยตัวเองก็อีกอันยิงได้ หรือปลากำลังมาชุลมุนก็ยิงอีกอันมัดไว้อีกแล้วก็อีกอันใส่ยิงไป
เลยหันมาส่งยาเสพติด
ก็ แล้วแต่เลยได้เลยแล้วก็
ใจเชื่อเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
ติดตามข่าวกรอง
ตัวร้อยเหงือกปลา
นายคนนี้
วันนี้วันอาทิตย์เขา
ทำมานานแล้วนะคะมีความน่าสงสัยมานานก่อนโควิดจะมาอ้างโควิดไม่ได้เจ้าหน้าที่เบื้องต้นตั้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ร้านเขาปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำตอนเช้าแล้วก็สายๆเที่ยงๆค่อย แพ็คของน้าไปส่ง ก็ จบแล้วครับ
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะแล้วก็ส่งตัวไปที่สภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมจะขยายผลกับทั้งขบวนการต่อไปค่ะ
ส่วน คิวต่อไปของ น้าเบนกับ น้า พิมพ์ปอปานะครับ อ๋อพิมพ์ปอปานี่เขาเปลี่ยนแบบเอาแบบตัวท้ายไม่สักรับรับรางยาวเลยหน้าปีก อันนี้สายพลังปีกโรลเลอร์ซูเปอร์นะ ก็ เดือนนี้จะออกให้เยอะที่สุด แล้วก็เดือนหน้าก็พยายามจะดันต่อกันให้เยอะที่สุด โอเคครับ ใจเย็นๆนะครับ คนที่รอๆเพราะตอนนี้ท่านก็ได้ไกลที่ ดีไปละ ได้มาละ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์ด้วยนะ ทำให้โดยไม่เพิ่มตังค์ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองเทสกันกับ สายพีร้อยห้าสิบลูกห้ามิลยาวสี่สิบนะครับ ไปพูดแล้วไปลองกันเลยดีกว่า